อืม สิพาลงกรุงเทพพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะพาลงไปกรุงเทพไปรับเล่นเนาะจ้ะไว้ไสละนาเจ้าของอยู่ไสละบาดนี้ <laughs> เออนั่งท่ารถเนาะพี่น้องมื้อนี้วิไลจะนั่งรถบัส นั่งรถบัสไปเอ่อ กรุงเทพเนาะจ้ะบ่ได้นั่งเครื่องเพราะว่ามันบ่ได้รีบร้อนไหมค่ะพี่น้องคะมันบ่ได้รีบร้อนวิไลก็เลยนั่งรถบัส จ้ะพี่น้องจ้าวิไลก็มาถึงกรุงเทพวิไลมารีวิวโรงแรมวิไลพักประจำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคือโรงแรม ดี เอ็ม Hotel สาทรค่ะ เอาเบิ่งห้องน้ำก่อนเนาะพี่น้องค่ะโรงแรมนี้ราคาย่อมเยาเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมาธุระสถานทูตเยอรมันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ค่ะเป็นโรงแรมที่แบบราคาไม่แพงห้องพักสวยค่ะพี่น้องค่ะวิไล วิไลมาพักประจำค่ะวิไลมาวิไลมาพักประจำค่ะห้องสะอาดสะอ้านนะคะบริการดีเนาะจ้ะเนาะอ่าเข้าเจ้าเว้าจ้ากระมวลเนาะค่ะ นี่คือ นี่คือบริเวณห้องนะคะเนาะ ข้างนอกก็โอเคร่มรื่นฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงแรมอีกด้านหนึ่งฝั่งนี้ก็จะ อ่าวิไลอยู่อ่าปีกปีกซ้ายเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่จะ ดี เอ็ม สาทรเนาะจ้ะเนาะ ดี เอ็ม สาทรโฮเทลค่ะพี่น้องคะ บ่ได้มีส่วนร่วมนำเพิ่นดอกค่ะพี่น้อง <laughs> วิไลไม่ได้มีส่วนร่วมในการรีวิวนะคะเนาะแต่ขอบอกว่า อ่าโรงแรมนี่บริการดีค่ะแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันอัน ตอนนี้เวลาจักโมงเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ <laughs> ตอนนี้กี่โมงเนาะค่ะพี่น้องคะ สี่โมงเนาะพี่น้องเนาะวิไลก็มาถึงกรุงเทพนี่เป็นโรงแรม ดี เอ็ม Hotel นะคะพี่น้องคะเป็นอ่าโรงแรมกับบ่ใหญ่ดอกค่ะตึกก็มีสิมีประมาณจักเจ็ดชั้นหรือแปดชั้นวิไลก็จำบ่ได้แต่ถึงว่าหกชั้นหรือเจ็ดชั้นนี่ละวิไลก็จำบ่ได้แต่ว่าปกติอ่าวิไลจะมาพัก ที่โรงแรมนี่ประจำพี่น้องคะเพราะว่าตั้งแต่มาเรียนเกิดเทหรือว่ามาธุระสถานทูตมา อ่าธุระเกี่ยวกลับไปมา ไปประเทศเยอรมันแล้ววิไลสิมาพักโรงแรมนี่พี่น้องเห็นนะคะพี่น้องเห็นนะคะเพราะว่าถามว่าสวยบ่โรงแรมนี่สะอาดค่ะสะอาดแล้วก็ราคาย่อมเยาบ่แพง คืนหนึ่งกับบ่กี่บาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ถึงพันซ้ำประมาณห้าหรือหกร้อยนี่แหละก็โอเคเนาะพี่น้องค่ะห้องก็โอเคสะอาดสะอ้าน บางห้องก็บางห้องก็สิกว้างกว่านี้น้อยนึงบางห้องก็ นี่แต่ถามว่าโอเคบ่ราคาประมาณนี้โอเคพี่น้องค่ะวิไลเคยมาพักวิไลเคยมาพักอยู่นี่ตอนมาเรียนเกอเทพี่น้องตอนที่วิไลมาเรียนอยู่เกอเทช่วงนั้นก็เรียนเรียน เอ หนึ่ง เกอเท อ่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนาะพี่น้องค่ะปี สองพันสิบเก้า วิไลขึ้นมาแล้ววิไลอยู่เป็นเดือนค่ะพี่น้องค่ะวิไลอยู่เดือนกว่าวิไลกระจายเป็นเดือนละเขาก็คิดราคาเป็นเดือนให้เนาะค่ะแล้วบัดนี้ถามว่า ราคาโอเคพี่น้องค่ะ นะคะมานี่มาฮอดกรุงเทพคือมื้อนี้วิไลมากรุงเทพก็คือว่าวิไลบอกในคลิปที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องวิไลบอกในคลิปที่แล้วว่าวิไลจะมารับวีซ่าเนาะค่ะวิไลเอาพาสปอร์ตมาสแตมป์อ่ามามาอ่ามารับวีซ่าเนาะค่ะวันนี้ก็ได้เดินทางไปหาพ่อใหญ่แต่ว่า วิไลกับพ่อใหญ่ book ไว้ว่าบ่บ่อ่าอ่าบ่ได้ไปเร็วเนาะค่ะไปประมาณอ่าอีกเดือนสองเดือนเพราะว่าช่วงช่วงช่วงนี้ถ้าคือไปพ่อใหญ่คืออยากให้ไปอ่าฉลองปีใหม่นำแล้วก็ไปอ่า งานนำเพิ่นนำก็เลยก็เลยจองยาวเนาะค่ะเนาะก็เลยก็เลย ก็เลยก็เลย <laughs> พี่น้องค่ะก็คือว่ามารับแต่ว่ายังไม่ได้ไปของเดือนนี้หรือว่ายังไม่ได้ไปของเดือนหน้าเนาะค่ะเนาะไปอีกเดือนถัดไปเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่า บัดนี้พี่น้องวิไลนั่งรถอันนครชัยแอร์มาแล้ววิไลหิวข้าว ตั้งวิไลออกบ้านแต่เช้าเนาะค่ะพี่น้องคะแบบวิไลบ่บ่ให้พ่อใหญ่เอาอั่นบ่ให้พ่อใหญ่ book เครื่องแหมค่ะ วิไลมารถทัวร์ หิวค่ะพี่น้องคะวิไลมารถทัวร์เอาเพราะว่าเฮาบ่ได้รีบร้อนเนาะค่ะเนาะปกติพ่อใหญ่ก็สิ book อ่านั่งเครื่องแต่ วิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าบ่เป็นหยังดอกฉันนั่งรถทัวร์ไปก็ได้ขากลับก็ อันก็สินั่งรถทัวร์กลับนั่นล่ะเฮาบ่ได้รีบร้อนเพิ่นก็เลยว่าเอาขากลับฉัน book รถอัน book เครื่องให้ก็ได้บ่บ่บ่เอาบ่เอานั่งรถทัวร์มีค่าเท่ากันมาพี่น้องคะกินข้าว <laughs> แบบนี้ นัดกับโตโต้ไว้ โตโต้ก็มาฮอดกรุงเทพแล้วครับพี่น้องคะอืม เลยว่าเดี๋ยวอาบน้ำยังเปลี่ยนเสื้อผ้า อืม นัดกับโตโต้ไว้พี่น้องคะนัดกับโตโต้ไว้ว่า ห้าโมงสิออกไปหาโตโต้ โตโต้ก็คือช่องของอ่าไทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะพี่น้องคะ นัดกับคุณนายไว้ว่าสิออกไปพ้อกันแต่ว่าถ้าเบิ่งก่อน เพราะว่าตอนนี้คุณนายกำลังไปอ่ะ ตลาดนัดจตุจักร <coughs> หิวข้าวพี่น้องคะ ไก่ ไก่ย่าง มันมีร้านส้มตำเป็นอันเป็นร้านแบบว่าร้านนั่งกินน่ะ ขายพวกส้มตำน้ำตก เป็นร้านมีมีนั่งข้างนอกแล้วมีห้องแอร์อยู่อยู่ข้างโรงแรมถัดไป ลงรถนครชัยแอร์วิไลนั่งนครชัยแอร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลนั่งนครชัยแอร์แล้วก็จากนครชัยแอร์วิไลก็นั่งอ่ารถอ่า รถไฟใต้ดินค่ะพี่น้องค่ะ นั่งจากเนาะนั่งจากหมอชิต นั่งจากหมอชิตอ่ามาลงตรง บี ที เอส วิไลก็นั่งรถอ่ารถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดินจากหมอชิตมาลงอ่าลุมพินีแล้วค่ะพี่น้องคะ สมมติพี่น้องปองไปถ้ามาทางรถทัวร์คือวิไลเด้อค่ะ วิไลสิบอกเส้นทางไปมาง่ายๆเขาบ่ต้องไปนั่งแท็กซี่เขาบ่ต้องไปเหมาแท็กซี่เปลืองเงินค่ะพี่น้องคะ นั่งรถไฟใต้ดินจากหมอชิตมาขึ้นลุมพินีเด้อค่ะถ้าผู้ใดมามาธุระเรื่องสถานทูตของประเทศเยอรมันเนาะค่ะเนาะถึงว่าว่าจึงบ่ได้มาติดต่อสถานทูตโดยตรงเนาะพี่น้องค่ะหรือว่า ไปติดต่อที่อ่า จามจุรีตึกจามจุรีเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ไปพักแถวพุ่นถ้ามาพักหม้องนี้ใกล้สถานทูตค่ะไปมาสะดวก สำหรับคนที่ นั่งรถทัวร์มาแล้วค่ะแต่สำหรับคนที่นั่งเครื่องมา อืม เวลาขอแนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้านั่งเครื่องมาก็ นั่งอ่ะ Airport Link Airport Link มาลงอ่า เขาเอิ้นอีหยังนออืม มาลงมักกะสันค่ะพี่น้องคะ นั่ง Airport Link มาลงมักกะสันแล้วก็จากมักกะสันยางมา แล้วก็มาต่อ มาต่ออ่าดูอ่าเพชรบุรีรถไฟใต้ดินอยู่เพชรบุรีแล้วก็มาโผล่ลุมพินีสะดวกสบายค่ะพี่น้อง หิวข้าว <laughs> มันโควิดเนาะค่ะพี่น้องคะเขาเขาว่าแจกข้าวกล่องแต่ว่า เขาก็จอดให้กินอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ก็กินบ่ได้หลาย ถ้าไม่ได้นั่งรถไม่ได้กินไปไม่ได้ท้องอืด มาฮอดก็เลย ก่อนสิไปหาตัวโตก็ขอโซยข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวก็ไก่ย่างค่ะน่องไก่น่องไก่ย่าง หิวคักแต่มื้อเช้า <laughs> หัวหยุ่งหัวหยองมาแล้ว ปิ้งไก่แล้วก็ขอแก้วเพิ่น ขอแก้วเพิ่นหน่อยหนึ่ง กินห้องทองพี่น้อง มื้อแลงจั่งสิไปกินผัดไทยหอยทอดอยู่ตรงนี้แซ่บตรงนี้ คุณนายโตโตเพิ่นพักอยู่อ่าแถวๆหัวลำโพงนะคะพี่น้องคะ เพิ่นพักโรงแรมอยู่แถวๆหัวลำโพง ข้าวก็เหนียวเหนียวเหนียวอีหลีพี่น้องอืม กินพ่อ กินพ่อให้อยาก ข้างท้องกันหิว จะไปกินเทียแรงเทียเดียวถ้าไปกินมาแรงเทียเดียวมันหิวมันสิปวดท้องนะพี่น้องค่ะ นอกจากหิวคักๆไปกินมันแน่นท้องเนาะ อืม อืม วิไลก็มาพักแค่คืนเดียวแหละค่ะพี่น้องค่ะที่แรกวิไลว่า วิไลว่าสินั่งรถบัส จากบ้านเฮาจากขอนแก่นมาเช้าอยู่กรุงเทพ แล้วก็สินั่งรถไฟมาสถานทูตแล้วก็พอแล้วแล้วก็สิกลับเลยพ่อใหญ่ว่าบ่บ่ฉันจองห้องไว้แล้วว่าไปพักซะก่อนว่าซั่นไปเมื่อไปตอนนี้ล่ะว่าซั่น พ่อใหญ่บอกว่าไปพักก็สิได้บ่เมื่อยว่าซั่นใจเฮานี่บ่อยากให้เพิ่นเปิดโรงแรมนะคะพี่น้องคะ ใจวิไลคิดว่าพอนั่งรถบัสแล้วก็เฮาก็นั่งยามคืนเนาะนั่งรถยามคืนมาแจ้งกรุงเทพพอแจ้งแล้วเฮาก็เข้าสถานทูตพอเข้าสถานทูตแล้ววิไลก็สิกลับเลยแล้วว่าบ่บ่ มันฟ้าวไปฟ้าวมาโพดเธอสิเมื่อยว่าซั่นนะ <laughs> พ่อใหญ่เลยจองห้องให้เนาะค่ะ เราย้านบ้าน นั่งรถไปรถมาเธอสิเมื่อยสิล้าว่าซั่น มาฮอดก็สบายสบายตอนเช้าก็ออกไปสถานทูตสบายสบายบ่ต้องฟ้าวต้องรีบแล้วว่าเนาะจ้ะเนาะก็เลยเอาเอาตามใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม โอ้ ซื้อข้าวแค่สิบบาทซ้ำหิวข้าว กลับไปหาคุณนายโตโต้จักหน่อยกลับจังจินจังจิน ซื้อขึ้นมากินไหม <laughs> ชีวิตได้ สินั่งมาแล้วมาแจ้งพี่เพราะว่าเฮาบ่ได้นัดสถานทูตไหมคะพี่น้องคะ คือเฮาไปเวลาใดก็ไปเลยก่อนเที่ยง พอในเมลเพิ่นเขียนว่า อ่า ตั้งแต่ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนฮอด นั่นแต่บัดนี้ยกเว้นวันศุกร์ว่าซั่นว่า วันศุกร์ไม่ทำการว่าซั่น วิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่แบบว่าย้าน ย้านเมื่อย ย้านเมื่อยย้าน ล้ารถบัสเนาะค่ะ เลยตามใจเราก็เลยอ่ะเอาออกบ้านแต่เช้า นั่งรถเอิ่ม บัสอยู่บ้านเฮากะ วิไลนั่งรถแปดโมงนะคะมาฮอดพี่กะบ่ายสองบ่ายสาม มาฮอด มาฮอดศูนย์นครชัยแอร์กับบ่ายสามแล้วกะ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนนะคะวิไลสิไปล้างมือวิไลกับมาฮอดกรุงเทพแล้วค่ะพี่น้องกามารับวีซ่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องกะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าคลิปหน้าอาจสิเจอโตโต้เพราะว่าคือว่าจังใดคือบ่ทันได้โทรหากันอีกเนาะค่ะตอนวิไลอยู่ทางรถบัสนั่นโทรหากันแล้วนัดกันแล้วว่าประมาณห้าโมงกว่าสิออกไปพ้อกันแต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนว่าคุณนายเขาสิว่างบ่เพราะว่าคุณนายเขาว่าเขาสิออกไปเที่ยวคือกันแต่บ่ฮู้ว่าเขาสิไปเที่ยวแต่ว่าวิไลบ่ออกไปเที่ยวดอกค่ะเพราะว่าไปแล้ววิไลบ่กินเหล้าเนาะ ช่วงนี้วิไลบ่กินบ่ดื่มเพราะว่าวิไลเข้าพรรษาค่ะพี่น้องค่ะสามเดือนงดเหล้าเข้าพรรษา <laughs> เป็นเด็กดีนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลนะคะเนาะขอบคุณค่ะก็ไว้เจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องค่ะวิไลขอไปล้างมือก่อนนะขอบคุณค่ะ
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a